สวัสดีค่ะทุกคน หนูชื่อดาวนะคะ ตอนนี้ดาวก็เรียนอยู่ปีหนึ่งแล้วค่ะ พรุ่งนี้จะไปเรียนเป็นวันแรก ตื่นเต้นจังเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เพื่อนก็ไม่ค่อยมีด้วยสิคะ มีแต่แก้วคนเดียว แต่แก้วก็เรียนต่างคณะกัน ตื่นเต้นแทบนอนไม่หลับเลย ตื่นอีกทีก็แปดโมงเช้าได้ค่ะ โอ๊ยสายอีกแล้วเรา ทำไมนาฬิกาไม่ยอมปลุก เสียงดาวบ่นกับตัวเองไปมา ก่อนเธอก่อนที่เธอจะหยิบเสื้อผ้าเข้าไปอาบน้ำแต่งตัวออกมา ดาวเธออยู่บ้านคนเดียวค่ะ แม่เธอได้สามีใหม่และย้ายไปอยู่ต่างประเทศ ส่วนพ่อก็จากเธอกับแม่ไปนานมากแล้ว แม่เธอจะส่งเงินมาให้ดาวอยู่เป็นประจำ ค่าเรียนค่าใช้จ่ายต่างๆ เธอก็อยู่ได้อย่างสบาย เช้านี้ท่าทางดาวของเราจะสายอีกตามเคย วันแรกก็เป็นแบบนี้ซะแล้ว นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกของเธอนะที่สาย เมื่อก่อนเธอก็สายอยู่เป็นประจำ ตายแล้วรองเท้ากระเป๋าฉันอยู่ไหนไม่ทันแล้ว ปิดประตูบ้านอย่างดัง แล้วก็ออกมาอย่างรวดเร็ว ออกมานอกบ้าน แท็กซี่อยู่ไหนเนี่ย เสียงสาวน้อยบ่นขึ้นอีกที อยู่ๆแท็กซี่ก็ขับผ่าน ดาวก็เลยได้ขึ้นรถ เธอไม่ทันได้มองหน้าคนขับ เสียงใสๆของดาวก็บอกว่า พี่ พี่เร็วเลยค่ะ ไม่ทันแล้ว แต่คนขับก็ขับแบบว่าปลอดภัยไว้ก่อน ทำให้ดาวเริ่มไม่พอใจ เสียงดาวก็พูดว่าขับเร็วกว่านี้ได้ไหมคะ ลุงก็มองผ่านกระจกด้านหลัง พูดว่าไม่ได้ครับ ตอนเช้ารถมันเยอะ ดาวจ้องมองลุงคนขับรถแท็กซี่จากด้านหลัง ด้วยสายตาที่ว่าแค้นสุดๆ เธอบอกกับตัวเอง ว่าเธอจะไม่เรียกรถคันนี้อีกต่อไปแล้ว สุดท้ายดาวก็สายอีกตามเคย เธอยื่นเงินค่ารถให้กับลุงแท็กซี่อย่างไม่พอใจ แต่ลุงก็ไม่ได้สนใจอะไร รับเงินแล้วก็ยิ้มยิ้ม ดาวเดินออกมา ลุงแกเป็นยานิ่มหรือเปล่า เธอพูดออกมาก่อนที่เธอจะคอตกเดินเข้าไปเรียน บ่นพึมพำพึมพำ สายอีกแล้วเรา เข้าไปไม่ได้นาน แก้วก็มาดักรอ แล้วก็ยื่นแก้วกาแฟให้เพื่อนสาว เพราะเธอรู้ว่ายังไงดาวต้องมาสายแน่ๆ แก้วบอกว่าดาวทีหลังต้องหาคนปลุกสิวะ เสียงแก้วก็แซวเพื่อนขึ้น แล้วสองคนก็แยกย้ายกันไปเรียน ตกบ่ายทั้งคู่เรียนเสร็จก็ออกไปหาอะไรกินกัน ดาวก็เล่าเรื่องลุงขับแท็กซี่ เมื่อเช้าเจอลุงขับแท็กซี่กวนประสาท ฉันบอกให้ขับเร็วกว่านี้ก็ไม่ทำ ไม่ทำ ดูสิฉันสายเลย ดาว แกสายก็ยังไปโทษลุงอีกเหรอวะ เอาน่า พรุ่งนี้แกก็อย่าสายอีกแล้วกัน เสียภาพพจน์คนสวยอย่างเธอหมด ไปไปไปกินข้าวกัน สองสาวไปกินข้าว ตอนไปกินข้าวนั้น ดาวเธอก็บริหารความสวยของเธอไปในตัว ก็มีหนุ่มๆเดินตามขอเบอร์ทุกครั้ง แก้วก็บอกว่า ดาวเมื่อไหร่จะมีแฟนสักที ฉันเห็นเธอไม่เคยมีแฟนเลย ก็ฉันยังไม่เจอใครถูกใจนี่นา ใครจะเหมือนเธอล่ะ โดนไปกี่ดอกแล้ว ก็คนมันชอบนี่ แล้วสองสาวก็หัวเราะกันไป แก้วก็ตอกย้ำไปว่า ระวังเจอคนแก่ๆ แล้วจะติดใจนะจ๊ะ บ้าๆ แก้วพูดอะไร สวยน่ารักแบบฉัน ไม่เอาคนแก่มาเป็นแฟนหรอก อายเขาตาย อายเขาตายแน่ๆ จ้าจ้า แม่เยดาวคนสวย แล้วสองคนก็แยกย้ายกันกลับบ้าน เย็นวันนั้นดาวก็โทรไปหาแม่ที่ต่างประเทศทันที เธอบอกว่าเธออยากได้รถคันเล็กๆสักคัน จะขับไปเรียน แม่ก็บอกว่าดาวยังขับรถไม่ได้เลย เอาแบบนี้ไหมดาว ดาวขับรถได้เมื่อไหร่ แม่จะซื้อรถคันเล็กๆให้นะ แต่ต้องมีใบขับขี่มาให้แม่ดูก่อนนะ ขอบคุณค่ะแม่ ดาวดีใจมาก เธอคิดว่าเธอต้องไปเรียนขับรถให้ได้ ดาวก็เริ่มเข้าเว็บไปดู ว่าที่ไหนมีสอนที่ขับรถราคาถูกๆบ้าง แต่ละที่ก็แพงด้วย และเงินเดือนเดือนนี้ดาวก็ใช้ไปเกือบหมดแล้วด้วย จะขอแม่เพิ่มก็ไม่ได้ นอนคิดไปคิดมาก็นอนหลับไป ตื่นมาอีกทีก็เกือบเช้า วันนี้ดาวตื่นเช้ามาก เธอแต่งตัวไปรอแท็กซี่อยู่หน้าบ้าน แท็กซี่ก็มาพอดี เธอก็เห็นเป็นรถของลุง บ้าคนนั้น เธอก็จำใจเข้าไปนั่ง ลุงก็ขับออกไป ดาวก็นั่งเงียบ ลุงก็ถามว่าที่เดิมหรือเปล่า ดาวพยักหน้า ลุงแท็กซี่ก็อมยิ้มที่มุมปาก ตอนที่เขาอมยิ้มอยู่นั้น ดาวบังเอิญเห็นพอดี ดาวก็พูดว่าลุงบ้ายิ้มอะไร ลุงก็ขับรถต่อไป แต่เขาก็พยายามมองมาที่กระจกหลังที่ดาวนั่งอยู่ แต่ดาวไม่รู้เลยว่าลุงแท็กซี่ได้แอบมองเธออยู่ พอดาวนั่งฟังเพลงของเธออย่างสบายใจ เพราะวันนี้ไปเรียนทันแน่นอน และเธอคิดว่าจะไปเรียนขับรถต่อที่ไหนดี อยู่ๆแก้วเพื่อนรักก็โทรมา ดาวอย่าสายนะ เสียงแก้วก็ลอดสายออกมา สายอะไรจ๊ะ ฉันจะถึงอยู่แล้วจ้ะ แก้วตกใจมาก อะไรนะ แกจะถึงแล้วเหรอ วันนี้ฉันซื้อกาแฟรอแกนะ ได้ แก้ววันนี้เลิกเรียน แกไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยนะ ไปไหน ฉันอยากไปดูที่เรียนสอนขับรถน่ะ เพราะไม่อยากนั่งรถแท็กซี่ ดาวพูดออกไปแบบไม่เกรงใจลุงแท็กซี่คนนั้นเลย ก่อนที่ดาวกับแก้วจะวางสายโทรศัพท์ลง อยู่ๆรถของลุงก็เสียจนได้ ลุงก็ลงไปดู ดาวก็ยังนั่งรออยู่ในรถ เขาก็เข้ามาบอกดาวว่าเดี๋ยวขอซ่อมแป๊บเดียว ดาวก็มองซ้ายมองขวา ก็ได้เร็วๆนะ เธอก็นั่งฟังเพลงไป ลุงก็ซ่อมรถจนเสร็จ ดาวเธอดูนาฬิกาก็เกือบสาย เธอสายอีกแล้ว เธอหน้าตาไม่พอใจเป็นอย่างมาก อยู่ๆลุงก็พูดว่า ผมขอโทษที่ทำให้คุณสาย เอาแบบนี้ไหม เดี๋ยวผมสอนขับรถ ดาวพอได้ยินเท่านั้นหูเธอก็ผึ่งออกมาทันที เธอบอกว่าแน่นะ ลุงแท็กซี่ก็บอกว่าแน่สิครับ แล้วคุณเลิกเรียนกี่โมง เดี๋ยวผมมารับคุณ บ่ายสองค่ะ ดาวอมยิ้มบ้างงานนี้ ลุงก็มองเธอ แล้วเธอก็ยิ้มออกมา ลุงก็ชอบใจ ดาวเข้าไปเรียนอย่างสบายใจ ได้คนสอนขับรถฟรีแล้วเรา ดาวก็เล่าเรื่องนี้ให้แก้วฟัง แก้วก็บอกว่ารู้จักกับเขาดีแล้วหรอ ถึงจะให้เขาสอนขับรถน่ะ ก็เจอกันสองสามครั้งได้ ลุงแก่ๆแบบนั้นน่ะจะทำอะไรฉันได้ ดาวพูดขึ้น แล้วบ่ายสองดาวก็เดินหน้าสวย หน้าตั้งไปรอลุง แท็กซี่ทันที ลุงก็มารอเธออยู่แล้ว ลุงก็บอกว่าจะกลับบ้านไปเปลี่ยนชุดก่อนไหม ดาวก็บอกว่าก็ได้ค่ะ แล้วลุงก็ขับรถไปถึงบ้านดาว แล้วเขาก็รอเธอเปลี่ยนชุดจนเสร็จ เขาเห็นดาวครั้งนี้ เธอสวยน่ารัก แล้วลุงก็บอกว่าไปกันเถอะ เสียงดาวพูดขึ้นว่า แล้วลุงแท็กซี่ขับรถออกไปนอกเมืองเลยเหรอคะ เขาบอกว่านอกเมืองรถไม่เยอะ ถนนเส้นนี้เขารู้จักดี ไม่นานถนนแถวนั้นก็ไม่มีรถจริงๆด้วยเหมือนที่ลุงพูด ลุงก็จอดรถและก็แนะนำดาวเรื่องรถทุกอย่าง และเริ่มสอนให้ดาวมองกระจก หน้ากระจกหลังกระจกด้านข้าง และเกียร์รถต่างๆ อยู่ๆลุงก็ถอดหมวกที่เขาใส่ออก ดาวตกใจมาก เพราะเขาไม่ได้แก่อย่างที่ดาวคิด ท่าทางอายุน่าจะประมาณสามสิบเท่านั้นเอง แต่เขาไม่ยอมโกนหนวดโกนเคราน่ะ ดาวก็นึกว่าเขาแก่ แต่ดาวก็ไม่สนใจเท่าไหร่ เพราะเธอสนใจแต่ว่าเธออยากขับรถได้เท่านั้น ไม่นานลุงก็ให้ดาวย้ายมานั่งตรงฝั่งคนขับ ดาวตื่นเต้นมาก ลุงก็คอยประคองพวงมาลัยให้กับเธอ และมือของเขาก็คอยยกเบรกมือเอาไว้ ดาวขับรถช้าๆ ขับไปไม่ ขับไปได้ไม่นาน ดาวก็เริ่มจับจังหวะของรถถูก มันไม่ยากอย่างที่คิดเลย แต่ต้องขับบ่อยๆเท่านั้นเอง ลุงก็บอกว่าเก่งนะเรา แป๊บเดียวก็ขับได้แล้ว ดาวยิ้มดีใจออกมา ลุงก็บอกว่ากลับกันยัง กลับกันหรือยังดาว ดาวบอกว่าดาวยังไม่อยากกลับเลยค่ะ ดาวเธออยากจะขับรถต่อ ลุงก็ตามตามใจเธอ อยู่ๆลุงก็บอกว่าถ้าแบบนั้นขับไปบ้านผมหน่อยได้ไหม ผมจะลงไปเอาของด้วย ได้ค่ะ เสียงดาวพูดขึ้น ไม่นานก็ถึงบ้านสวนของลุง บ้านสวนของลุงน่ารักจัง ตอนนี้ดาวกับลุงเริ่มคุยกันมากแล้ว เข้ามาก่อนได้ไหมครับ ดาวก็ลงไป อยู่ๆฝนก็เริ่มตก แล้วก็เริ่มตกหนักมากขึ้น ทำให้ดาวติดอยู่ที่บ้านของลุง ลุงก็ถามว่า ดาวหิวไหม ดาวพยักหน้า ลุงก็เดินเข้าไปในครัว แล้วก็หยิบมาม่าออกมา กินได้ไหมครับดาว ดาวที่ตอนนี้หิว ได้สิคะ ลุงก็เข้าไปในครัวต้มน้ำร้อน แล้วก็เขาก็เปิดตู้เย็น หยิบน้ำเย็นๆออกมาหนึ่งกระป๋อง เขาก็เดินมาถามดาวว่า ดื่มได้ไหม ดาวพยักหน้า แล้วเขาก็หยิบน้ำเย็นแบบนั้น มาให้ดาวดื่มเช่นกัน ดาวก็มองหน้า ปกติไม่ดื่มแบบนี้นะคะ แต่วันนี้ดาวอารมณ์ดี ดาวดื่มก็ได้ค่ะ ทั้งคู่ก็ดื่มด้วยกัน และก็ช่วยกันต้มมาม่า กินกัน ทั้งคู่นั่งรอให้ฝนหยุดตก แต่ว่าเหมือนฝนไม่เป็นใจ ตกหนักมากขึ้นกว่าเดิม ทั้งคู่นั่งดื่มกันไป สุดท้ายเขาทั้งสองก็หน้าแดง และลุงก็เข้ามานั่งใกล้ๆกับดาว และเขาก็พูดว่าเขาชอบดาวตั้งแต่วันแรกที่เจอกัน เขาบอกว่าเขายังไม่มีแฟน โสดอยู่คนเดียว ดาวก็เงียบเสียง แล้วทั้งคู่ก็อยู่ด้วยกันในบ้านสวนทั้งคืน หลังจากนั้น ดาวก็ได้แฟนเป็นคนขับรถแท็กซี่ที่หล่อมาก และตอนนี้ดาวก็บังคับให้เขาโกนหนวดโกนเคราออกมาแล้วดาวแทบจะไม่ได้ เขาก็พาดาวไปบ้านสวนทุกวัน และทุกคืน